ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะก็มีการสั่งการให้ผู้ถูกคุมความประพฤติบริการงานสังคมช่วงวิกฤตน้ำท่วมช่วยขนกระสอบทรายทำพนังกั้นน้ำสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าจากสถานการณ์วิกฤตน้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศตนเองก็ให้ทุกหน่วยงานในกระทรวงยุติธรรมเร่งลงพื้นที่ให้เข้าถึงและช่วยเหลือประชาชนล่าสุดก็สั่งการให้กรมคุมประพฤตินะคะพร้อมกับอาสาสมัครคุมประพฤติบูรณาการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆลงพื้นที่นำผู้ถูกคุมความประพฤติทำงานบริการสังคมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยการทำพนังกั้นน้ำกรอกกระสอบทรายขนกระสอบทรายเพื่อทำแนวป้องกันน้ำท่วมและความเสียหายที่เกิดจากอุทกภัยและทำทางเดินชั่วคราวสำหรับใช้สัญจรไปมาระหว่างพื้นที่ประสบภัยโดยมีพื้นที่เร่งดำเนินการไปแล้วอย่างเช่นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ กิจกรรมครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ให้ผู้กระทำผิดได้ฝึกการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นและเกิดการยอมรับและทัศนคติที่ดีของคนในชุมชนมีความภาคภูมิใจในตนเองและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนโดยตนเองก็ได้ย้ำให้ทุกหน่วยงานในกระทรวงทำตัวเป็นเหมือนเพื่อนกับพี่น้องประชาชนให้เข้าถึงทุกแห่งเพื่อสร้างความสุขให้กับทุกพื้นที่ค่ะ